สวัสดีทุกคน สวัสดีจาก ไมนซ์ ตอนนี้ โซก็ปั่นมาได้ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรแล้วนะครับ จาก มันไฮม์ออกมาเมื่อเช้า ก็ หยุดพัก ริมทางบ้างอะไรบ้าง ประมาณสัก สามสิบกว่านาที ตอนนี้ก็ อีก สิบเจ็ด กิโลเราก็จะถึงเมืองไมนซ์ แล้วที่นั่นเราก็จะ นอนค้างหนึ่งคืน เพราะว่าวันแรก ของการปั่นจักรยาน แค่นี้ก็น่าจะพอก่อน นะทุกคน ดูวิวตรงนี้ ต้นองุ่นกำลังจะงอก คนก็ถีบจักรยานกันเยอะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด ของประเทศเยอรมนี เป็นวันเขาเรียกว่าวันพ่อ ไหมอ่ะ ต้องวันพ่อ ก็คน พวกผู้ชายชอบ เขาก็จะออกมา พากันไป กิน ดื่มกินเบียร์ เห็นนะทุกคน